มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกนารันด้วยครับ
นิทานเพื่อนรักเรื่อง ต้นกล้าชอบกินผัก วันนี้ต้นกล้าจะลองกินผัก เจ้าผักน่ารัก ฉันอยากกินเธอ นี่ผักอะไร อร่อยไหมแม่จ๋า แม่บอกต้นกล้าให้มารอชิม อ๋อ ผัดผักบุ้งนั่นเอง อร่อยจังเลย นี่ผักอะไร อร่อยไหมแม่จ๋า แม่บอกต้นกล้าให้มารอชิม อ๋อ วันนี้กินบวบผัดไข่ อร่อยจังเลย นี่ผักอะไร อร่อยไหมแม่จ๋า แม่บอกต้นกล้าให้มารอชิม อุ๊ย วันนี้กินแกงจืดตำลึง น่ากินจังเลย นี่ผักอะไร อร่อยไหมแม่จ๋า แม่บอกต้นกล้าให้มารอชิม วันนี้กินไข่ดาวพริกหวาน อร่อยจังเลยแถมสวยด้วย นี่ผักอะไร อร่อยไหมแม่จ๋า แม่บอกต้นกล้าให้มารอชิม วันนี้กินไข่ตุ๋นบรอกโคลี อร่อยสุดๆไปเลย ต้นกล้าโตไวได้ลองกินผัก ชอบผักน่ารัก อยากกินทุกวัน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ